นี่แหละสรุปคือทั้งชามเนี้ยน้องยูโดทำไว้รอแล้ว
ใช่ครับผมลงมาทำตั้งแต่ประมาณตี
นี่
5กว่าเมื่อกี้
โอ้โห ไม่ค่อยจะโม้เลยนะคะ
ครับ
ช่วงกินหรูหลักร้อย สนับสนุนโดยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง จริงใจได้ใจยาวนาน น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
กลับเข้าสู่บ้านอิ่มสุขในช่วงกินหรูหลักร้อยกับหนุ่มยูโด โอ้โห กรี๊ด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 เลยนะคะแบบโอ้โอป้า
เขินมากเลยครับ
โอป้าเข้ากินหรูหลักร้อยเลยนะคะกับเมนูที่มีชื่อว่า
ครับ ครับ ผักบุ้งสายรุ้งผัดพริกแห้งเบคอนครับ
ไปดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
โอ้โห เปิดตัวเข้าครัวมาแบบน่ารักสดใสสุดๆ ไปเลยนะคะ หนุ่มยูโด เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าหนุ่มหล่อสาย healthy คนนี้ที่ทำอาหารไม่บ่อยนัก จะงัด skill อะไรมาโชว์บ้าง บอกเลยเมนูนี้ทำง่ายมาก ไปจดสูตรกันได้ที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกเลยค่ะ
นี่เขาเรียกว่าเตรียมพร้อมสุดฤทธิ์นะคะไม่ได้ตีเทนนิสนะคะ
ครับ <laughs> ครับ ทำอาหารครับ
งานนี้ต้องทำอาหารนะคะเอาล่ะเริ่มกันเลยเนาะ
ครับ ครับได้เลยครับ
ผักบุ้งสายรุ้งก็ต้องมีผักบุ้งถูกต้องค่ะแล้วเราก็จะต้องทำให้ผักบุ้งของเราเป็นเส้นๆแบบนี้เอาล่ะสาธิตเลยค่ะคุณคะ
บุ้ งครับ เป็นเส้นครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ต้องมีนะฮะคืออันนี้ฮะมันเป็นเหมือนใบมีดที่เหมือนทำให้เป็นแฉก
ค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่หาซื้อได้
เส้นเส้น แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ครับ ไปแล้วก็
เก่งจัง
ดันขึ้นไปเลยนี่
โอ้โหโอ้โหเป็นไงล่ะ นี่แหละสรุปคือทั้งชามเนี้ยน้องยูโดทำไว้รอแล้ว
ใช่ครับผมลงมาทำตั้งแต่ประมาณตี
นี่
5กว่าเมื่อกี้
โอ้โห ไม่ค่อยจะโม้เลยนะคะเอาทำต่อทำต่อนะคะ
ครับ ทำต่อครับ
แต่ถ้าบ้านไหนไม่มีอุปกรณ์แบบนี้นะคะก็สามารถใช้มีดกรีดเป็นเส้นๆได้หรือว่าจะเป็นกรรไกรเล็กๆตัดก็ได้นะคะ
ครับ ใช่ ครับผม นี่เป็นไงฮะ
เยี่ยมค่ะเอาล่ะ
ต่อไป
ต่อไปก็ถึงขั้นตอนสำคัญ
ครับผัดครับ
เราจะต้องเปิดเตาแก๊สก่อน <laughs> สำคัญมากไม่เปิดไม่ได้
ครับ เรียบร้อยครับ
อ่ะมอบ
มอบให้ผมเลยเหรอครับ
อุปกรณ์ ใช่ค่ะเพราะว่าดิฉันก็จะเป็นเชียร์ลีดเดอร์คุณนะคะก็เป็นกองเชียร์
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวรอให้กระทะร้อนนิดนึงฮะร้อนแหละ
พอ ใช่แล้ว พอกระทะร้อนก็จะเติมน้ำมันลงไป
ครับผมสามช้อน
3 ช้อนโต๊ะ เอาล่ะน้ำมันร้อนแล้ว
ครับผมกระเทียมฮะ
ใส่กระเทียมลงไปเลย ตามด้วยพริกแห้ง
พริกแห้งโอเคครับพริกแห้ง อื
โอ้โห
ม
กลิ่นหอมนะคะเตะจมูกเลย
หอมมากเลยครับ
จากนั้นก็ใส่พริกไทยดำลงไปประมาณ2หยิบมือนะคะ ตามด้วยเบคอนเลยค่ะ
โอเค
จากนั้นก็ใส่ผักบุ้งลงไปเลย
ผักบุ้งเลยครับมา
เอาละค่ะถึงตอนนี้ปิดเตาแก๊สก่อนเพราะว่าเราจะปรุงรสความอร่อยนะคะ
ครับผมได้เลยครับ โอ้โหครับผม
เริ่มจากซีอิ๊วขาวสูตร1ตราแม่ครัวฉลากทองขวดนี้เลยนะคะ
ครับ
เราจะใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทองค่ะรับรองกลมกล่อมหอมอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ เราจะใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ใส่พริกไทย2หยิบมือค่ะ
ครับ
เอาล่ะแล้วก็เปิดเตาเลย ถึงขั้นตอนนี้เราจะใส่เบคอนกรอบลงไปนะคะ
ครับ
และใบโหระพาค่ะ
ครับผม
เรียบร้อยปิดเตาแก๊สและได้เวลาจัดจานหรูกันเลย
ไปเลยครับ
เชฟขามาแล้วค่ะจานหรูเชิญค่ะเชิญเลยนะคะ
ครับ ได้เลยครับ ขอ คีบก่อนนะฮะ
<laughs> ให้สวยนะคะ
<laughs> มันจะสวยใช่ไหม
ให้สวย ให้สมกับเป็นแชมป์เทนนิสวัยเยาว์นะคะ
มันจะเกี่ยวกันใช่ไหมครับใช้มือเหมือนกันเงี้ยเหรอครับ
เกี่ยวค่ะ จากนั้นก็ใช้พาเมซานชีสนะคะโรยลงไปเลย
ครับผม
ชอบเยอะก็ใส่เยอะใครชอบมากชอบน้อยไม่ว่ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้เบคอนทอดกรอบนะคะซึ่งเราทอดรอไว้แล้วตกแต่งลงไปเลย
ครับ
แล้วก็พริกไทยป่นโรยปิดท้ายอีกสักหน่อยนึง
ครับ
เอาละค่ะเรียบร้อยโอ้โห้
โอ
เอาอวดค่ะอวดอวด
<laughs> โอ้ยครับนี่ครับนี่คร
นี่คือผลังานของเรานะคะกินหรูหลักร้อยในวันนี้ผักบุ้งสายรุ้งผัดพริกแห้งเบคอนฝีมือของหนุ่มยูโด
บ เย้
Oh my god เชียงเป็นเมนูที่น่ารับประทานจริงๆเลยนะคะหนุ่มยูโด ผักบุ้งสายรุ้งที่ผัดออกมาแล้วยังมีความกรอบในตัว กินคู่กับเบคอนทั้งกรอบทั้งหอม ปิดท้ายด้วยการโรยพาเมซานชีสด้านบน บอกเลยลงตัวเวอร์และที่สำคัญอร่อยแบบนี้ใช้เงินแค่หลักร้อยเองนะคะ
มาแล้วได้เวลาค่ะได้เวลาชิมฝีมือตัวเองเลย
งั้นเดี๋ยวผมตักพี่ปอก่อนนะครับ
อุ้ยชอบตรงนี้ค่ะเราจะรู้สึกว่าเป็นเวลาฮีลใจต้องขอโทษ
มาครับลองชิมดู <laughs>
FC ด้วยนะคะ
นี่ครับ
ว้าวว้าวว้าวอ้าวลุยเลยค่ะ
ได้ครับ อืมเป็นไงฮะ
อืม
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก เป็นไงคะรสชาติบรรยายหน่อย
ผมว่าอร่อยมากครับคือรสชาติมันกลมกล่อมแล้วก็ความผักบุ้งมันมีความกรอบพอมันผัดออกมาแล้วมันเข้ากันมากเลยครับจริงๆแนะนำให้ไปลองทำที่บ้านดูจริงๆครับ
ครับผม ซึ่งไม่ยาก
ไม่ยากง่ายมากครับจริงๆง่ายมาก
หนุ่มยูโดทำได้ท่านผู้ชมก็ต้องทำได้เช่นเดียวกันนะคะไปดูสูตรย้อนหลังกันเลยค่ะที่
ถูกต้องครับ
Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกวันนี้นะคะย้ำอีกครั้งที่เราทำอร่อยแบบนี้ได้เพราะเรามีผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลาดทองและตราแม่ครัวฉลาดทองเพราะตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย
เย้
สุดยอดจริงๆนะคะเอาล่ะวันนี้มาบ้านอิ่มสุขทั้งทีต้องมีอะไรมาฝากแฟนๆนะคะฝากผลงานกันหน่อย
ครับ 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 ก็จะมีซีรีส์กับของทางญี่ปุ่นนะครับผมก็รอติดตามได้ในเร็วๆนี้ครับ
มีซีรีส์กับญี่ปุ่นด้วย
ใช่ใช่แล้วก็ติดตามใน IG ครับ judo ทันทัศน์ judo_tantachj แล้วก็TikTok ก็ X ชื่อเดียวกันหมดเลยครับ
โอ้โห
ใช่ครับฝากด้วยครับ
ต้องตามให้กำลังใจหนุ่มยูโดของเรานะคะและปิดท้ายค่ะเคล็ดลับมุมอิ่มสุขแบบง่ายๆให้ท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับผม จริงๆทำในสิ่งที่ชอบครับแล้วก็อะไรที่เราสบายใจก็ทำได้เลยครับแต่ว่าที่สำคัญอย่าไปเบียดเบียนคนอื่นแค่นี้พอแล้วครับ
โอ้ถูกใจมากนะคะ
ครับ
ไม่เบียดเบียนใครจะได้หล่อแบบนี้นะคะวันนี้ขอบคุณมากๆที่มาบ้านอิ่มสุขค่ะ
ครับผม โอเคครับผมยินดีครับไว้ชวนผมมาใหม่นะครับผมชอบมากเลยได้มาทำอาหารอะไรแบบนี้ด้วยครับ
อุ๊ยจริงนะ ต้องมาอีกนะคะ
ได้เลยครับได้เลย
ไม่ใช่ว่าโทรไปไม่ว่างครับผมคิวทองผมคิวทองไม่ได้นะคะ
<laughs> ไม่ได้มาต้องมาต้องมาต้องมาครับผม
มาเติมความมีสุขให้
ใช่ครับ
พวกเราด้วยนะคะและทั้งหมดนี้คือไอเดียสร้างสุขสร้างพลังชีวิตส่งตรงถึงบ้านท่านผู้ชมทุกๆวันศุกร์
ครับยินดีครับ
14:45 น.ทาง Workpoint ช่อง
ครับ 23ครับผม
แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะในบ้านอิ่มสุขสวัสดีค่ะ
บ้านอิ่มสุข สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ขอขอบคุณบริษัทตราแม่ครัวจำกัด